ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์จากสถาบันวิชาการ v-serve วันนี้จะเป็นการสัมมนาในหัวข้อ การขอสงวนสิทธิ์เพื่อขอคืนอากร โดยได้รับเกียรติจากวิทยากร คุณธนากร แสงพิทูร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท v-serve Logistics จำกัด และท่านยังเป็นผู้ชำนาญการศุลกากรรับอนุญาตอีกด้วยค่ะ เชิญทุกท่านรับชมการสัมมนาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาออนไลน์กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะมาคุย ในเรื่องเกี่ยวกับการทำการสงวนสิทธิ์ครับ ตามกฎหมายศุลกากร ครับพรบศุลกากร2560ครับที่จะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวของการสงวนสิทธิ์เนี่ยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจหลักการกันนิดนึงก่อนนะครับว่าการทำสงวนสิทธิ์นั้นนะครับตามกฎหมายศุลกากรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการแสดงสิทธิ์ของเราเพื่อที่จะทำเรื่อง คืนเงินภาษีอากรนะครับนั่นหมายความว่าการเราทำสงวนสิทธิ์วัตถุประสงค์เราคือว่าต้องการที่จะ ได้เงินคืนนะครับถ้าเราไม่ได้เงินคืนก็อย่าไปสงวนสิทธิ์มันนะครับเราต้องดูว่าลักษณะอะไรบ้างที่เราควรที่จะ ได้เงินคืนเกี่ยวกับตัวของภาษีอากรที่เราชำระไว้หรือมีปัญหาติดปัญหา ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการชำระภาษีอากรเกินต่างๆนะครับที่เรารู้ว่าเราชำระเกินไปก่อนเราขอสงวนสิทธิ์ไว้ในการแสดงประสงค์ว่าจะขอคืนเงินภาษีอากร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ การคืนภาษีอากรตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในเรื่องของประกาศกรมศุลกากรนะครับถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประกาศ 178/2560 นะครับเรื่องการคืนอากรทั่วไปนะครับก็จะอยู่ในหมวดของการคืนภาษีต่างๆซึ่งการคืนภาษีอากรต่างๆพวกนี้ก็จะมีหลายเรื่องหลายราวมากมายนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราเจอกันพบกันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของอะไรบ้างหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ ฟอร์มต่างๆ เรื่องสิทธิพิเศษทางการค้าใช่ไหมเช่นว่าฟอร์ม D ฟอร์ม E ฟอร์ม AI ฟอร์มอินเดียต่างๆนะไม่สามารถที่จะนำมาประกอบในขณะที่ผ่านบริการศุลกากรได้ใช่ไหมแต่สิทธิในการที่เราจะได้ภาษีคืนก็พึงมีใช่ไหมเนื่องจากมีแหล่งกำเนิดเราได้ใช่ไหมเราก็สามารถสงวนสิทธิไว้ก่อนได้หรือบางครั้งได้ฟอร์มมาแล้วนะครับหรือเอกสารในฟอร์มต่างไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องไม่เป็นตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทางศุลกากรใช้สิทธิพิเศษทางภาษีอากร อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะสงวนสิทธิ์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการส่งเสริมลงทุนนะครับที่ได้จาก BOI มานะครับยื่นหลักเกณฑ์หลักการต่างๆไว้กับ ทางสำนักงานส่งเสริมการลงทุนเรื่องขอบัตรส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับ รายการบัญชีวัตถุดิบสต็อกอะไรต่างๆยังไม่ขึ้นมาหรือต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมาแต่ยังไม่ได้อนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยเราก็พึงมีสิทธิ์ที่เราจะได้เงินคืน เราก็สามารถสงวนสิทธิ์ได้ใช่ไหมหรือเรื่องต่างๆที่เราคิดว่ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับตัวของรายละเอียดของสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้เราก็สามารถ แจ้งสิทธิ์เราไว้ได้เหมือนกันถ้าเรากรณีเราชำระไว้เกินถ้าเจ้าที่ศุลกากรบอกให้เราเสียไว้ก่อนเราก็สามารถที่จะร้องขอในการที่จะขอสงวนสิทธิ์ไว้หากเรา ไม่ต้องชำระเราจะขอคืนในภายหลังอย่างนี้เป็นต้นเป็นสิทธิ์ของเราในการที่จะทำการสงวนสิทธิ์ไว้ได้นะครับต้องดูสิทธิ์เราด้วยเพราะบางครั้งเราไม่มีสิทธิ์ไปสงวน อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกกรมศุลกากรกล่าวหาหรือปรับได้ว่าสิทธิ์ไม่พึงมีแต่ไปสงวนสิทธิ์อย่างนี้เป็นต้นหรือบางครั้งท่านบอกว่าท่านจะทำเรื่องลดอัตราภาษีอากรตามประกาศ 14/560 ใช่ไหมแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติเรายื่นคำร้องไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้อนุมัติแต่ของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะสงวนสิทธิ์แสดงความจำนงในใบขนสินค้าตอนส่งข้อมูลกับกรมศุลกากรก็แสดงสิทธิ์ไว้ได้เหมือนกันว่าจะขอคืนอากรในภายหลังเมื่อได้รับอนุมัติมาแล้วนะครับแล้วบางคนก็สงสัยว่าและกรณีที่เป็นปัญหาพิกัดอัตราศุลกากรล่ะสงวนสิทธิ์ได้ไหม ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับตามพรบกรมศุลกากร2560เนี่ยกรมศุลกากรเนี่ยนะครับ ไม่มีกล่าวไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการสงวนสิทธิ์ในเรื่องของพิกัดอัตราศุลกากร แล้วเราจะทำยังไง นะครับก็มีประกาศ 28/2564 นะครับของกรมศุลกากรนะครับประกาศ 28/2564 เนี่ยก็บอกว่าเราสามารถที่จะวางประกันได้ ได้เป็นเรื่องของวางประกันแล้วแต่พูดนิดหน่อยนะครับให้เห็นภาพความว่าวางประกันกับสงวนสิทธิ์ให้เห็นภาพนิดนึงนะแต่นี้ไอ้วางประกันในเรื่องของพิกัดอัตราศุลกากรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการวางประกันอัตราพิกัดศุลกากร มีสงวนสิทธิ์ให้เรานะครับแต่ตามประกาศใหม่ประกาศ 28/564 เนี่ย ทำคล้ายๆกับการสงวนสิทธิ์แต่ก็ไม่เรียกสงวนสิทธิ์เรียกว่าเป็นการวางประกันนั้นหมายความว่าไงหมายความว่ากรณีเรามีปัญหาพิกัดใช่ไหมเราเคยถูกจับในล็อตแรกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีปัญหาเรื่องพิกัดศุลกากรเราเสีย5กรมศุลกากรอยากให้เราเสีย10อย่างนี้เป็นต้นล็อตที่2เราเข้ามาเราก็สามารถวางประกันได้แต่อีกกรณีหนึ่งของการวางประกันเช่นเราทราบว่าไอ้ตัวของเราเนี่ยควรจะเสีย5แต่เท่าที่รู้คนอื่นมาหรือมีการแนวโน้มว่าจะเสีย 10% เราก็สามารถสำแดง10ไปก่อนแต่เราขอวางประกัน 5% ในตัวเราเขาเรียกว่าวางประกันโดยสมัครใจของตัวเราเองก่อนได้ใช่ไหมเมื่อผลออกมาแล้วเราก็สามารถขอคืนเงินได้ถ้าเราชนะเมื่อผลชี้มาเป็นคุณกับทางผู้ประกอบการเราก็ขอคืนเงินได้ถ้าผลชี้มาแพ้เราก็จบลงไป นะครับเงินนั้นก็ผลักเงินประกันเข้ากับกรมศุลกากรไปเพราะเราได้ชำระไว้ก่อนล่วงหน้า มีความผิดไหมไม่มีเพราะเราเสียภาษีไว้ก่อนไปครบถ้วนแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนั่นเขาเรียกว่าวางประกันพิกัดอัตราศุลกากรนะประกาศ 28/564 นั่นก็ทำได้ไปอันตัวหนึ่งแต่นี้วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการสงวนสิทธิ์ นี่การสงวนสิทธิ์ต้องดูว่าสิทธิ์เราพึงมีไหม นะครับ ถ้าสิทธิ์เราพึงมี นะครับเราย่อมสงวนได้ใช่ไหม นี่สงวนไปเพื่ออะไรเพื่อขอคืนภาษีอากรต่างๆอะไรเงี้ยนะเช่นเราเสียภาษีอากรไว้เกิน ใช่ไหม เมื่อส่งออกไปแล้วเราสามารถขอคืนภาษีอากรได้เช่นเราจะทำให้ขนส่งออกไปเราคิดว่าเนื่องจากไปขนขาออกเราทำไปจะมีภาษีอากรอยู่เช่นไม้หนังโคดิบอย่างเงี้ยเราเสียภาษีอากรไปก่อนว่าเราจะส่งออกเราก็เสียภาษีอากรไปแต่เมื่อดีไม่เอาละไม้ไม่พอไม่อยากส่งละนะคุณสามารถขอคืนภาษีอากรได้ตามมาตรา 26 ของพรบศุลกากร 2560 ใช่ไหมขอคืนได้ด้วยนะแต่ขอคืนเมื่อไหร่ต้องขอคืนไปใน90วันด้วยนะมีกรอบระยะเวลาของมันอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมมันก็จะมีเรื่องของการ ไอตัวของระยะเวลามันด้วยในการสงวนสิทธิ์และต้องขอคืนนี่กฎหมายศุลกากรโดยทั่วไปนะครับบอกว่าเมื่อสงวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะขอคืนได้ภายใน3ปี ใช่ไหมสงวนสิทธิ์แล้วนะภายใน3ปีคุณต้องทำเรื่องขอคืนถ้า3ปีผู้ประกอบการไม่ทำอะไรเลยสิทธิ์นั้นก็หมดไปเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ เราต้องดูด้วยสิทธิ์เราแต่นี้ว่าเมื่อ บอกว่า3ปีแล้วเนี่ยนะไหม มันก็มีอีก2ปีก็มี2ปีเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับการของการที่เราใช้ภาษีอากรไว้เกินอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมแล้วกรมศุลกากรเห็นแล้วนะเป็นหน้าที่ของกรมศุลกากรต้องคืนเราภายใน2ปีใช่ไหมอย่างนี้2ปี นะต้องดูให้ดีๆนะครับนะสิทธิ์ของเรามี3นะเราต้องดูเงื่อนไขอื่นประกอบด้วยว่าคุณจะได้คืนตามสิทธิ์แล้วกรอบเวลาไหมนั่นสำคัญที่สุดคือกรอบเวลาของมันนะครับในการจะทำเรื่องของคืน อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมติว่า สิทธิ์คุณมี3ปีที่สงวนสิทธิ์ไว้อย่างเช่น FTA เงี้ยไม่ว่าฟอร์ม D ฟอร์ม E ฟอร์มอะไรสารพัดฟอร์มที่คุณมีปัญหาในเรื่องของเอกสารในเรื่องรายละเอียดต่างๆแต่คุณทำเรื่องขอสงวนสิทธิ์ไว้สงวนสิทธิ์ต้องทำ ในขณะที่ ของยังไม่ออกจากอารักขาของศุลกากรนะครับ นะ อย่างเช่นว่า คุณเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วคุณบอกตอนนี้อยากจะเสียภาษีอากร ใช่ไหม ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ฟอร์มจะมาไม่มาออกให้ได้ไม่ได้นะเราก็ไม่สงวนไว้ นะจังหวะเราไปตรวจปล่อยไปโพยเจ้าที่ปุ๊บ ทางต่างประเทศเมลมาบอกเราว่าเฮ้ยฟอร์มออกได้นะเงี้ยนะว่าคุณสามารถร้องขอเคลมร้องขอว่าขอสงวนสิทธิ์ได้ ในการขอสงวนสิทธิ์ได้เนี่ยนะสงวนสิทธิ์ตอนไหน นะก่อนออกจากอารักขากรมศุลกากรเราพึงมีสิทธิ์อยู่นะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสงวนก่อนเสียภาษีอากรไม่จำเป็น นะ คุณเสียภาษีอากรแล้วเพิ่งมานึกได้ ใช่ไหมก็สงวนได้เหมือนกันแต่คุณจะเสียเวลานิดนึงในการทำคำร้องในการยื่นไปขอสงวนสิทธิ์ในขณะที่ ตรวจปล่อยนั้นเรายังขณะที่ยื่นกับเจ้าที่ศุลกากรนั้นเรายังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำคำร้องในการขอสงวนสิทธิ์หรือยังไม่ได้แจ้งสิทธิ์ว่าเราจะสงวนไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นคุณก็ทำคำร้องไปขอแต่ต้องทำตอนไหนก่อนออกจากอารักขากรมศุลกากร นั่นหมายความว่าของนั้นยังไม่เคลียร์ออกจากด่านศุลกากรนะคุณก็สามารถทำเรื่องขอสงวนสิทธิ์ได้เหมือนกันเห็นไหมนั้นประเด็นสำคัญของมันในการสงวนสิทธิ์คือว่าต้องกระทำก่อนที่จะออกจากอารักขาของศุลกากรนะ นึกไม่ออกยังคิดไม่ได้ในขณะที่ ติดต่อกับตัวแทนออกของท่านนะไหมหรือกำลังระหว่างประสานงานกันทำให้คนเสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะซึ่งมันนึกได้เอ้ยตัวนี้เราพึงมีสิทธิ์นี่นะ ใช่ไหมเช่นแหล่งกำเนิดภายใน10ประเทศเราในอาเซียนเรา10ความ13ความตกลงต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องเราพึงมีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืน ใช่ไหมเราก็สงวนสิทธิ์ได้นะแต่ต้องสงวนก่อนออกราคาที่จำไว้เลยนะครับต้องสงวนสิทธิ์ก่อนออกราคาก่อนนั่นสิทธิ์คุณพึงมีหมด นะแต่ถ้าคุณเจอแนะนำนิดนึงพวก FTA เนี่ยสำคัญ นะครับก็จะมีการคืน FTA เนี่ยสูงมากนะครับเนื่องจากติดโควิดบ้าง ใช้สำเนากันได้บางคนก็ไม่อยากใช้สำเนาเพราะสำเนาอาจจะมาไม่มาก็รู้โควิดจะยาวเมื่อไหร่ไม่รู้นะโดยเฉพาะมาจากอินเดียเงี้ยจะใช้สำเนาผ่านวิธีการก่อน นะใช้ฟอร์มทางเทคนิคจากอินเดียก็ใช้ไม่ได้นะมาจะใช้สิทธิ์เลยไม่ได้มีทางเดียวคุณต้องใช้สำเนาเดิน สำเนาเดินแต่ต้องเอาตัวต้นฉบับมาคืนเขาภายใน30 วันใช่ไหม30 วันไม่ได้ขยายได้ ต้องขยายก่อนหมดอายุ7 วันและขยายได้อีก30 วันเป็นไม่ใช่มากกว่า60 วัน ได้อินเดียเกิดภาวะโควิดยาวมาก60 วันฟอร์มตัวจริงจะส่งมาได้ไหมออกได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นถ้าออกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแนะนำนะครับว่า ไม่ต้องใช้สิทธิ์ในขณะที่นำเข้าคุณก็ทำเรื่องของการสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนนะ นี่กลับไปใช้มันสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนสงวนสิทธิ์ได้กี่ปีล่ะ กฎหมายบอกให้3 ปีใช่ไหมแต่เนื่องจากฟอร์ม มีอายุเพียงแค่1 ปีนับจากวันที่ออก นั่นแสดงว่าการขอคืนฟอร์มต่างๆเนี่ย คุณสามารถขอคืนได้ภายใน1 ปี นับจากวันที่ฟอร์มออกมาดูจากไหนดูจาก ช่องอนุมัติอนุมัติวันไหนใช่ไหมในวันนั้นคุณนับไปอีก12 เดือนหรือ1 ปีนั่นแหละถ้าไม่เกินนั้นคุณก็สามารถทำเรื่องขอคืนได้เห็นไหม กรอบยาวกว่าใช่ไหมสงวนสิทธิ์ก็ช่วยท่านได้มากขึ้นแต่ต้องคืนต้องยื่นคำร้องขอคืนภายใน1 ปีเรื่องฟอร์มนะครับ เรื่องฟอร์มถึงแม้กฎหมายผมบอกไปอ่านพรบแล้วพรบบอกว่าเราสงวนสิทธิ์มีสิทธิ์3 ปี3 ปีใช่นั่นคือทั่วๆไป นะทั่วๆไปเราก็ต้องดูบทย่อยของแต่ละประเภทมันอีกอย่างเช่นท่านใช้ส่งเสริมการลงทุนอย่างเงี้ย ใช่ไหมท่านสงวนสิทธิ์ไว้ ใช่ไหมแต่ระเบียบ ประกาศศุลกากรบอกว่าประกาศที่ 178/0 บอกว่าการขอคืนต้องขอคืนภายใน1 ปีเห็นไหมนับจากไหนนับวันที่ได้รับอนุมัติหรือได้รับใบอนุมัติจากส่งเสริมการลงทุน นั้นคุณต้องมาขอคืนภายใน1 ปีในกรอบเท่านั้น ท่านถึงจะได้สิทธิในการ คืนเงินภาษีอากร ใช่ไหมครับ และคุณต้องดูนะครับว่าสิทธิเกิดจากตรงไหน ถ้ามาตรา29มันเป็นเรื่องของมาตรา29ผสมประกอบบรรจุผลิตอันนั้นเป็นเรื่องของมาตรา29ไปนะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับคืนอากรทั่วไป ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นหรือของเสียหายเหตุสุดวิสัยต่างๆอย่างเงี้ยนะครับตามมาตรา128เนี่ยท่านก็สามารถที่จะไป ทำเรื่องขอคืนเงินได้เหมือนกันอันนี้ต้องดูกรอบเวลาของมัน นะครับแต่กรณีถ้าเกิดการคำนวณผิดใช่ไหม เสียภาษีอากรไว้เกิน การคำนวณผิดพลาดแต่เราต้องการของด่วน ยังไม่ต้องเอาเงินคืนหรอกขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนว่าจะขอคืนในภายหลัง นะไอ้ข้อนี้สำคัญนะครับบางคนเนี่ยต้องการของด่วน แต่เสียภาษีเกินไปมารู้ทีหลังว่าภาษีไม่ถูกจะยกเลิกไปขนใหม่จะทำใหม่ก็เสียเวลาของต้องการเอาไปผลิตด่วนอย่างเป็นต้นมีของยังไม่ออกคุณก็ยื่นคำร้องขอสงวนสิทธิ์ ใช่ไหมพอสงวนสิทธิ์ก็จะขอคืนเงินอากรที่คำนวณผิดนั้นไว้ใช่ไหม ก็สามารถจะไปขอคืนอากรในภายหลังได้แต่ส่วนใหญ่แล้ว นะครับทางเจ้าที่ศุลกากรปฏิบัติก็จะให้เราทำคำร้องมาว่าจะไม่ขอเงินคืน ใช่ไหมไม่ขอเงินคืนโดยเก็บเงินแล้วก่อนมันไม่ถูกใช่ไหมระเบียบมีนะครับ178บอกว่าถ้าคำนวณผิดอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมกรมศุลกากรก็ต้องสั่งคืนเราโดยอัตโนมัติภายใน2 ปีเหมือนกัน นะแต่ถ้าคุณไม่สงวนสิทธิ์ไว้เป็นข้อ ขัดแย้งกันแล้วว่าคุณไม่สงวนสิทธิ์คุณจะได้เงินคืนไหมก็จะมีปัญหาอีกเพราะในระเบียบบอกว่าต้องทำการสงวนสิทธิ์ก่อนออกจากอารักขา เพราะว่าเราเพิ่งรู้ก่อนแล้วว่ามีเงื่อนไขอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่อ่านตาม wording ของระเบียบนะไล่กันไปตาม step ใช่ไหมท่านก็ต้องมองภาพไปออกว่าเอ๊ะจะคืนเราอัตโนมัติไหม2 ปีต้องคืนเราสิคำนวณผิดพลาดเขาจะอ้างว่าแล้วตอนที่รู้ว่าคำนวณผิดทำไมคุณไม่สงวนสิทธิ์ไว้ตอนออกอารักขาก่อนพอรู้ภายหลังไหมถ้ารู้ภายหลังจากการที่ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปพิสูจน์กันแหละนะครับถามว่ามีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์นะครับว่าเราไม่รู้ขนาดนั้นว่ามันจะเสียเท่านี้ใช่ไหมคำนวณผิดพลาดไปก็เลยปล่อยของไปก่อน ก็ต้องไปคำนวณกันแต่ทางที่ดีสุดง่ายที่สุดในการพิจารณาในการที่จะคืนเงินอากรท่าน สงวนสิทธิ์ไว้ นะท่าน สำแดงเกินก็ตามรู้ว่าเกินใช่ไหมจะมายกเลิกไปขนมันก็ใช่ที่ใช่ไหมเนื่องจากตัดบัญชีเป็น e-payment bill payment ไปเรียบร้อยแล้วจะยกเลิกไปขนก็เสียเวลานั้นเราก็ทำเรื่องสงวนสิทธิ์เลย เพื่อจะขอคืนเงินอากรและปล่อยของไปก่อน ในสิทธิ์เราก็มีนะครับ แต่นี้ก็ต้องไปคุยกับด่านศุลกากรแต่ละด่านจะเข้าใจตามที่ผมพูดหรือไม่นะครับแต่แต่ละประเด็นก็ไม่เหมือนกัน นะครับก็ต้องอยู่ที่ ไล่กันตาม step ข้อกฎหมายมานะครับ ตามระเบียบต่างๆที่ว่าไว้อย่างนี้เป็นต้นให้ท่านเห็นภาพแต่ส่วนของการ re-export คืออะไร re-export คือสินค้าที่นำเข้ามา ใช่ไหม นำเข้ามา เสร็จปุ๊บท่านบอกว่าเอ๊ะตัวนี้ไม่ได้คุณภาพไม่ตรงตามสเปคอยากจะส่งไป ท่านสามารถขอคืนภาษีอากรได้ตามมาตรา28ใช่ไหมแต่อันนี้ต้องคืนภายใน6 เดือนนับจากวันที่ส่งออกใช่ไหมนั่นหมายความว่าท่านต้องยื่นคำร้องภายใน6 เดือนนะนับวันที่ส่งออกถ้าเกิน6 เดือนไปแม้แต่วันเดียวสิทธิ์คุณก็หายเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะคุณก็ต้องมองภาพไปออกว่า re-export คืนได้เท่าไหร่9ใน10 ส่วนหรือส่วนที่เกิน 1,000 บาทและจำนวนใดจะสูงกว่า นะครับในแต่ละคนละฉบับอย่างนี้เป็นต้น อันท่านก็ต้องดูมันนะครับแต่ละเงื่อนไขของคุณอยู่ในเงื่อนไขไหนประเภทไหนอย่างไรนะครับนี่คือหลักการในเรื่องเกี่ยวกับการสงวนสิทธิ์ให้ท่านเห็นภาพง่ายๆว่าสิทธิ์ท่านพึงมีพึงใช้ นะครับเราต้องรักษาสิทธิ์ของเราไว้นะครับไม่ใช่ว่าอะไรว่าเสียเกินคุณไปทำคำร้องมันก็ทำคำร้องเหมือนกันแต่คำร้องให้เรายกเงินให้แผ่นดินถูกไหมครับ มันไม่ถูกใช่ไหมนั้นเราไม่เถียงคำร้องขอสงวนสิทธิ์ปล่อยไปก่อนแล้วขอคืน ในภายหลังได้ไหมได้เห็นไหม สิทธิ์มันมีตั้งหลายแบบแต่ส่วนใหญ่เจ้าที่ก็จะเอาง่ายเราก็ตัวแทนก็จะเอาง่าย ว่ายกให้ไปเลยก็จบแต่มันเงินเราอะ ใช่ไหมครับเงินของท่านเองแต่ว่าถ้าเสียแล้วแต่ท่านต้องการของด่วนมากอะใช่ไหมทำไงเราก็ต้อง นะครับร้องเหมือนกัน ไม่ใช่ว่านึกเสียศูนย์ยกให้แผ่นดินไปเลยพูดลอยๆได้ไหมไม่ได้อีก ใช่ไหมเพราะกรมศุลก็ต้องมาคืนเงินเราอีกภายใน2 ปีเหมือนกันถึงแม้เราจะไม่ได้สงวนสิทธิ์ไว้ก็ตามแต่มันจะคืนยาก เห็นไหม ถ้าเราสงวนแล้วเรารู้แต่ต้นอยู่แล้วเพราะในระเบียบก็บอกไว้แล้วตอนต้นว่า คุณพึงรู้ก่อนอยู่แล้วว่าของนั้นได้ชำระภาษีก่อนเกินหรือพึงรู้แล้วต้องขอเงินคืนคุณต้องทำการสงวนสิทธิ์ไว้ ในใบขนสินค้านั้นๆเห็นไหมถ้าถึงจะมีสิทธิ์ตรงนั้นแต่ก็มีข้อหนึ่งใช่ไหมถ้าท่านดูนะในข้อ 2.5 2.6 นะของประกาศหรือข้อที่4ของประกาศอย่างเงี้ยนะครับ ของประกาศ178เนี่ยก็จะเขียนไว้เหมือนกันถึงกรณีไม่ได้สงวนสิทธิ์ไว้แต่ถ้าพิสูจน์ ไปที่พอใจพนักงานไอ้คำว่าพิสูจน์ได้พอใจพนักงานศุลกากรเนี่ยที่จะคืนเงินอากรมันคืนยากนะครับ คืนยากต้องพิสูจน์กันเยอะเพราะเป็นเงินของรัฐนะจะคืนได้ยังไงใช่ไหมคือแล้วก็มีความผิดอะไรไหมอย่างนี้เป็นต้นนะให้ท่านเห็นภาพมันตรงนั้นนะนี่คือหลักการนะครับในการที่จะทำเรื่องของการ สงวนสิทธิ์ให้เข้าใจตรรกะมัน นะเข้าใจ concept มันได้ท่านก็จะทำได้ทุกแบบ นะในเรื่องของการสงวนสิทธิ์ต่างๆนะครับนี่คือแนะนำเบื้องต้นไว้นี่ในตัวสไลด์ที่ผมทำให้คุณไปแต่นั้นก็เป็นเรื่องของ FTA ต่างๆนะครับที่ท่านจะต้องเอาเอกสารต่างๆมาเกี่ยวข้องกัน นะครับในการยื่นขอสงวนสิทธิ์ต่างพวกนี้นะครับท่านทำเองหรือใช้โบรกเกอร์ทำให้ท่านก็ได้นะครับในการที่จะขอคืนเงินภาษีอากร นะส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงยกตัวอย่างพวก FTA พวกฟอร์ม D ง่ายๆเพราะใช้เยอะกับฟอร์ม E อย่างเงี้ยนะใช้เยอะส่วนใหญ่หลักการเดียวกัน นะครับเอกสารเหมือนกัน นะที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านเนี่ยนะครับ ในสไลด์ที่2เนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นภาพพวกนี้ชุดเอกสารที่ท่านยื่นสงวนสิทธิ์นี่ยกตัวอย่างเป็น FTA นะครับแต่เอกสารที่ใช้กสก170 170กพวกนี้ใช้แน่ๆอยู่แล้วนะคำร้องนี้แบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มที่ต้องใช้ในการยื่นขอคืนเงินภาษีอากรไม่ว่าจะเป็นมาตรา29มาตรา28เสียภาษีอากรเกินเสียภาษีอากรที่จะขอคืนภาษีอะไรต่างๆสารพัดที่จะขอคืนใช้ฟอร์มนี้ทั้งนั้น นะครับในการที่จะยื่นแบบฟอร์มเข้าไป นะครับและสิ่งสำคัญคืออะไรครับใบขนสินค้า ขนสินค้าขาอะไรขาออกหรือขาเข้า ต้องขาเข้าในการขอคืนเงินแต่ขาออกมีไหมมีกรณีส่งออกแล้วเสียภาษีอากรซึ่งมีไม้ขนาดคนดิบที่จะส่งออกไปแต่ท่านเสียภาษีอากรไปแล้วแต่ท่าน ไม่ส่งออกแล้วแต่เสียภาษีแล้วจะเอาเงินคืนอย่างเงี้ยเป็นต้นท่านก็สามารถทำคืนขอยื่นคำร้องขอคืนเงินอากรได้ภายใน90วันต้องยื่นคำร้องให้เสร็จนั่นคือเรื่องของใบขนขาออกส่วนใหญ่แล้วอากรส่วนใหญ่เราจะมองแค่ขาเข้ากันซะส่วนใหญ่ขาออกก็มีถ้าก็มีภาษี นะ invoice packing list BL พวกนี้ใช้แน่นอนนะครับทำไม BL ต้องใช้ทำไมไม่มีราคาอยู่นั้นเลยต้องใช้ถ้าเป็นเรื่องสิทธิฟอร์ม FTA ต่างไปดู BL ประกอบด้วยนะเพราะ BL จะมีเรื่องของ one on board departure date ใช่ไหมเรื่องของ shipping mark ที่ป้องกันอย่างเงี้ยในการพิสูจน์สิทธิ์ของท่าน นะ invoice ก็สำคัญ ในการขอคืนท่านต้องดูด้วย อินวอยท่านตอนทำท่านบอกว่าแนบ invoice A ไปวันดีคืนดี invoice ต่างประเทศมาอีกแบบหนึ่งหรือฟอร์มที่ส่งสำเนาให้ท่านตรวจเป็นแบบนี้ แต่กลับไปกลับมาออกมาอีกแบบหนึ่งไม่ตรงกับท่านตรวจไว้เนี่ยท่านต้องดูออกมาแล้วจะแก้ยากดังนั้นเราสงวนสิทธิ์ไว้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะตรวจสอบเอกสาร ได้นานกว่าที่จะใช้สิทธิ์ในการที่จะผ่านพิธีการศุลกากรและเจ้าที่ศุลกากรก็มีโอกาสพิจารณา ได้ถี่ถ้วนมากขึ้นกว่าที่เราใช้ขณะที่ผ่านพิธีการศุลกากรเห็นไหมครับนะก็ต้องดูรายละเอียดมากขึ้นในการจะคืนภาษีอากรต่างๆว่าสัมพันธ์กันไหม invoice BL packing list ต่างๆสัมพันธ์ไหมนะถ้าท่านใช้เป็น ถ้าเราใช้ เป็นในเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวของอะไร เรื่องเกี่ยวกับพวกที่เป็นไอ้มูลค่า FOB ที่เป็น RVC อย่างเงี้ยใช่ไหม ช่องที่9ท่าน จะต้องใส่ราคา FOB อย่างเงี้ยต้นแต่บังเอิญใน invoice ท่านไม่ระบุราคา FOB มาท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า FOB จากผู้ ผลิตหรือผู้ขายท่านอ่ะมันเท่าไหร่ เห็นไหมแต่ท่านไม่ใช่เป็น FOB ถ้าฟอร์มเช่นฟอร์ม D ฟอร์ม E ต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช่ใส่ RVC ในช่องที่8มาอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมท่านก็ใส่อะไร PSR CCH CCHH ต่างๆ CC ต่างพวกนี้ WO ต่างๆไม่จำเป็นต้องรู้ราคา FOB ใช่ไหม ท่านก็สามารถขอขึ้นได้ถ้าใส่ RVC มานั่นหมายความว่า invoice ท่าน จะต้องมีระบบ FOB มาด้วยนี่เวลาท่านสงวนสิทธิ์อ่ะ ท่านรู้ไหมล่ะว่าท่านจะสงวนสิทธิ์ท่านไม่รู้ ใช่ไหมหรือมารู้แต่ท่านก็ตรวจเอกสารไม่ละเอียดถี่ถ้วนนั้นท่านทางสงวนสิทธิ์จริงท่านต้องตรวจเอกสารเผื่อไว้ในการขอคืนภาษีอากรด้วย ใช่ไหมเช่น ช่องที่8ดับมาบอกว่า ใส่ RVC มานั้นช่องที่9ของฟอร์ม D ฟอร์ม E ต่างๆก็ต้องระบุราคา FOB นั้นระบุ FOB แต่บังเอิญคุณซื้อ CIF DU DDP แต่ไม่ได้เบรก ค่า freight ค่า invoice ไหมไอ้ค่า freight ค่า insurance ไหมท่าน FOB มีไหมไม่มีเห็นไหม ถึงเวลาเสร็จท่านต้องไปทำเรื่องชี้แจงอีกนะต้องให้ต่างประเทศทำชี้แจงรับรองมาว่า FOB จริงมันเท่าไหร่ นะในการที่จะขอคืนภาษีอากรต่างๆนะครับนี่ฟอร์มก็ต้องดูใบเสร็จศุลกากรมีไหมมีก็ต้องใช้ถ้าท่านใช้เป็น e bill payment e payment ต่างๆพวกนี้ท่านปริ้นจากระบบได้เลย นะแต่ใช้ตัวจริงนะ ปริ้นจากระบบเป็นตัวจริงได้ไงถ้าคุณ save ไว้มันก็เป็นตัวจริงเสมอถ้าคุณไม่ save print ครั้งหนึ่งมันก็จะบอกเป็นสำเนาสำเนาใช้ไม่ได้นั้นเวลาคุณใช้ bill payment e payment ต่างๆในระบบท่านปริ้นใบเสร็จเนี่ยก่อนท่านจะปริ้นท่านต้องสั่ง save ไปก่อน ใช่ไหม save เสร็จปุ๊บท่านปริ้นมาทีหลังมันก็เป็น ตัวต้นฉบับเสมอ ถ้าท่านไม่ save ไว้ปริ้นครั้งที่2ไปดูในระบบมามันก็จะเป็นสำเนาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ถ้าอยากจะรับรองก็ต้องไปเสียเงินอีกในค่ารับรองเอกสารต่างๆนี้เป็นต้น นะครับนะให้ท่านเห็นภาพมานะหนังสือรับรองแหล่งกำเนิด แบบฟอร์มต่างๆต้องตรวจดีๆนะครับหนังสือมอบอำนาจ นะเราบอกเลยไปเลยก็มอบอำนาจให้ไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่นี่ต้องมอบอำนาจในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเหมือนกันต้องมีหนังสือรับรอง นะภพ20ต่างๆสำหรับบัตรประชาชนในการคืนมอบอำนาจนี่ก็เป็นตรรกะทั่วๆไปนะครับในการที่จะทำมอบอำนาจต่างๆในการที่จะมาเรื่องขอคืนภาษีอากร นะขอคืนสิทธิ์ไปยื่นณที่ด่าน ที่นำเข้านั้นคนขอคืนภาษีอากรที่ท่านสงวนสิทธิ์ไว้นะไปยื่นณที่ด่านนำเข้าของท่านในการที่จะขอคืนภาษีอากรเข้าด่านไหนไปคืนด่านนั้น นะ import มาจากท่าเรือกรุงเทพ คลองเตยก็ไปคืนที่ท่าเรือกรุงเทพเข้าที่แหลมฉบังไปคืนแหลมฉบังเข้าสุวรรณภูมิไปคืนสุวรรณภูมิอย่างนี้เป็นต้นเข้าประดังเบซา นะครับด่านสะเดาต่างก็ไปคืนที่ด่านนั้นๆนะที่นำเข้านั้นเอกสารคุณต้องครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ ดูดีๆว่าตรงกันไหมอินวอยท่านแนบไปแล้วเป็นแบบนี้แต่ท่านจะมาอีกแบบหนึ่งว่าไม่ตรงกันไม่ได้เพราะในอินวอยท่าน support ไปหมดเรียบร้อยแล้ว นั้นตรวจดีๆก่อนที่จะทำการสงวนสิทธิ์นี่ฝากไว้นะครับในการที่ท่านจะดูเรื่องเงื่อนไขการสงวนสิทธิ์จะขอคืนภาษีอากรบางคนนี่ขอคืนแล้วถูกปฏิเสธเยอะเพราะผิด โดยเฉพาะคนที่มาจาก ด่านชายแดนที่ผ่านรถบรรทุกเข้ามาจากประดังเบซาผ่านรถบรรทุก มาที่มาปล่อยของที่ลาดกระบังต่างๆเป็นต้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของใบสบ1ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกันนี่ต้องให้ทาง ผู้ที่รับจ้างขนส่งนะครับที่ลากตู้จากด่านชายแดนมาไว้ที่ ลาดกระบังต่างเนี่ยทำ manifest ให้ดีๆนะต้องมีเอกสารแนบสำเนาดีๆในการขอคืนภาษีอากรมันท่านก็จะถูกปฏิเสธสิทธิ์เหมือนกัน นะครับนั้นการสงวนสิทธิ์ไว้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องตรวจเอกสารให้ชัดเจนนะครับเพราะมีโอกาสตรวจได้นานแต่เจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะตรวจก่อนที่จะออกเลขรับท่านโดยทางปฏิบัตินะครับทางปฏิบัติก็จะเป็นแบบนั้นซะเยอะนะครับไม่ใช่ท่านเอาอะไรไปแนบผมรับหมดไม่ใช่นะครับเขาตรวจก่อนว่าเอกสารครบถ้วนไหมตรงไหมถ้าไม่ถูกต้องก็ reject แต่ต้น นะ นั้นท่านจะไปหวังว่าเอ๊ะสิทธิ์จะหมดแล้วต้องรีบไปยื่นเดี๋ยวหมดสิทธิ์ถ้าเอกสารคุณไม่ตรง คุณก็หมดสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมนั้นการยื่นขอสงวนสิทธิ์ต้องถ้าเป็นเฉพาะเรื่องฟอร์ม D ฟอร์ม E ต่างๆพวกนี้พวกฟอร์ม FTA ต่างๆพวกนี้นะครับมีกรอบเวลาส่วนใหญ่แล้ว1ปี maximum ฟอร์มทุกฟอร์ม1ปีเท่านั้นมีฟอร์ม ไทยออสเตรเลียตัวเดียวที่มี18เดือนอายุมัน นะส่วนเหลือ12เดือน1ปีประมาณนั้นไม่เกินนั้นนั้นถ้าต้องเผื่อเวลาไว้เดือน2เดือน ก่อนจะหมดอายุนะเพื่อเกิดติดปัญหาเอกสารไม่ครบถ้วนติดนู่นติดนี่เรายังมีโอกาสที่จะหา support แล้วไปแนบได้ทันเพราะเจ้าที่จะตรวจก่อนที่จะออกเลขรับไปทัน นะถ้าท่านออกช้าได้รับท่านถูกตัดสิทธิ์ไปท่านก็หมดสิทธิ์ในการขอคืนภาษีก่อน นะโดยเฉพาะเป็นคนที่เป็น re-export เหมือนกัน นะคนส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะทำคืนภาษีอากรมัวชะล่าใจคิดว่าส่งออกทำ re-export วิธีการครบถ้วนนึกว่าเงินจะเข้าอัตโนมัติไม่ใช่ต้องจะยื่นคำร้องใช้กสก107กับ107กเสมอ ในการที่จะขอคืนอากร ในการขอคืนภาษีอากรอย่างนี้เป็นต้นต้องยื่นภายใน6เดือนดูกรอบเวลาเสมอนะครับ ว่าครบถ้วนไหม อย่างนี้เป็นต้นนะใกล้ท่านเห็นภาพนะครับง่ายๆนะครับที่ท่านจะเข้าใจถ้าเข้าใจ concept แล้วเนี่ยนะครับ มันจะง่าย นะคิดอะไรก็ได้หมดอ่ะนะถ้าจะมองเห็นภาพ scope ได้เยอะแยะไปหมดในการที่จะทำเรื่องของสงวนสิทธิ์ไว้ สิทธิ์เราพึงมีนะครับเราก็ย่อมสงวนได้ นะครับแยกกันนะสงวนสิทธิ์กับวางประกัน นะถ้าบอกสงวนสิทธิ์ พิกัดตามศุลกากรได้ไหมไม่ได้ไม่มีระเบียบให้นะระเบียบเขียนเป็นนะครับ อะไรครับวางประกันนะไหมถ้าเราดูที่ประกาศ 28/2564 ในเรื่องของวางประกันแต่วางประกันใน 28/2564 นั้นมีการวางประกันโดยสมัครใจด้วย สมัครใจโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีเคสเกิดปัญหา พิกัดก่อนถึงจะมาวางประกันแล้ว2แล้ว3แล้ว4ได้ไม่จำเป็นละนะยุคนี้ท่านสามารถที่จะวางประกันได้เลยคล้ายๆกับสงวนสิทธิ์นั่นแหละ แต่ก็เรียกเป็นวางประกันใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าไปอ่านรายละเอียดดูเราไม่ได้คุยเรื่องของวางประกันเราคุยเรื่องของสงวนสิทธิ์อยู่ตอนนี้นะครับใกล้ท่านเห็นภาพแยกแยะให้ถูกนะครับเรียกให้ถูกเดี๋ยวจะสับสนกับโบรกเกอร์ท่านและท่านจะทำปัญหาผิดแล้วก็จะมีปัญหาในการเรื่องของคืนเงินภาษีก่อนไม่ถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับว่า ท่านจะได้ประโยชน์บ้างนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ detail concept นั่นผมพยายามจะบรรยายเรื่อง concept ให้ท่านเข้าใจง่ายๆนะครับและท่านเอาไปใช้ได้ ทุกๆรูปแบบ นะครับถ้าท่านจะอ้างอิงก็ดูอ้างอิงที่ประกาศ 178/2560 นะครับในการที่จะอ้างอิงในการขอคืนภาษีกรหรือเงื่อนไขต่างๆว่ากี่ปีกี่เดือนก็ไปดูได้นะครับที่ผมแนบไปให้เอกสารพวกนั้นนะครับพวก detail ต่างๆไปอ่านเองนะครับก็ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะคงจะได้สิ่งดีๆบ้างนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือสนใจเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่นๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ vserveacademy.com หรือสนใจใช้บริการด้าน Logistics ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ vservelogistics.com หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Logistics ของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ